มันต้องเอาว่ะจังหวะนี้มันต้องมาละ ตั้งแต่กูเกิดมานะ กูไม่เคยจะเห็นใน market ที่มันเฮียขนาด กูอยากร้องไห้
ใจฉัน ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิม
โอ้ โอ้โห ไอดีก่อนแฟนทอมรีแม่งสเปกเตอร์เฉยเลย สเปกเตอร์ แวน <laughs> โอ้ shit โอ้ my god กูจะเป็นบ้า I'm crazy you know เกลือยิ่งกว่าเกลืออีก กูรู้จะเกลือยังไงละถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกก่อน แม่ง เห็นแล้วแม่งเละเป็นขี้เลยว่ะอ่ะไหนๆเราก็เกลือละนะ กดแรงสักตาไม่น่าจะเป็นอะไร ก็ไม่ได้ warm ก็กดแม่งไปเลย ใครจะไปรู้บางทีการไม่ warm มันอาจจะทำให้เราโหดก็ได้ นี่แหละ ตัว main กูชั้นดีหมีศักดิ์ศรีมีกำลัง สักแขนขวาหน้าหลังโคตรบังเอิญ แต่พอเปิดมาดูแม่งไม่มี Holy shit อะไรอะ Roblox map ตกปลา ลือเปโคจี ลือเปโคจริงเหรอ ลืออยากเป็นโคงจริงเล่งถังช่างง่าย ทั้งนั้นเป็นโคงจริงมากล่อง ลือก็ไม่ค่อยอ้วอ้วก็ไม่ค่อยหู้เขาเรียกว่าจริงผสมอีฉังลงไปในตัว ผมเนี่ยระดับ pro player pro league ลีกอะไร ลีกหน้าไปไกลๆซะ ไม่โผล่วะ โว้ shit มา กำแพงในแบบสไตล์ของกูเอง โอ้ยโดน เอาโดน <laughs> มึงจะย้าย site ไหมกูกั้นขนาดนี้ละมึงจะย้าย site ไหม เฮ้ยมันโผล่มาตรงนี้มันก็โดนผมยิงแล้วเนี่ย เฮ้ยกำแพงจะแตก มันจะแตก มันจะแตกแล้ว
Spike down A.
มันไปกันหมดแล้วไปกันหมดแล้วไปกันหมดแล้วใจเย็นนะเพื่อน เอา เฮ้ยเทโจเทโจเทโจสวยเอาเพื่อนก่อนดีกว่าเอาตัวเองเว้ย
One enemy remaining.
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไรเดี๋ยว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  โผล่มาเร็ว โอ้ โอ้ชิดขวามาแล้วเพื่อนชิดขวามาแล้ว กูลืมซื้อ skill อะ ตัวเดียวเพื่อนตัวเดียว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 มึงไม่เจอมันได้ยังไงสงสัยมันน่าจะย้าย site ไปแล้ววะ มันย้าย site ไปแล้ว เฮ้ยซ้ายหลังกู
One.
หน้ามันสั่นนะทำไมหน้ามันสั่นวะไม่เข้าใจอ่ะ โอ้ ไป
Spike down B.
Not ready yet.
Thirty seconds left. Spike planted.
เบาได้เบาเพื่อน เออฮิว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 
One enemy remaining.
C C C C.
เออนั่นแหละ เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเออ reload สวยในนั้นแหละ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 ขวาเออ โอ้ย ตัวเดียวตัวเดียวตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายเดี๋ยวเดี๋ยวกูอุ้ยขวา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  ขวา
One one defuse, one defuse.
เออเกือบไม่เกือบตายไปแล้วกูเมื่อกี้
Wall raised.
สวย กูออกไปทำไม กูจะเป็นบ้าเลยสวย สวยนั่นแหละเราขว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 า ขวา ขวา
Last player standing.
เรามายืนฝั่งนี้กันบ้าง เฮ้ยมัน drop spike กัน โอ้ย
Wall raised.
ไม่โดน damage เลยสักนิด โอ้ตกใจกำแพงกัน เอาใครออกเกมอ่ะเฮ้ยมึงนี่แรง ขันมาแป๊บนึง
Last flawless.
คันเป็นเหตุสังเกตได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ย ว้าวอ้าว ไอ้เหี้ยโดนธนูตายโอ้มันยิงโหดมากเลยอะ โอ้
Last player standing.
โอ้ my god ตัดได้หนึ่งแล้วกูกูถอยกันถือว่าคุ้มแล้ว
Spike down.
บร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  สวย สวย
Last player standing.
สวย
Spike down B.
สวย
One enemy remaining.
All missiles away.
มันเล็งรอมึงละมันเล็งรอมึงมันเล็งรอมึง อุ้ย
You want to play? Let's play.
เพื่อน
Drone going out. Drone is down.
เทโจมันฆ่ากู
Last player standing.
หลังกำแพงกูเพื่อนหลังกำแพงกู
One enemy remaining.
สวยเพื่อนสวย อีกลูกอีกลูกอีกลูกเพื่อนไม่ไม่ต้องพีกไปไม่ต้องพีกไปโดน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 เออ
They got one they got one
One enemy remaining. Last player standing.
สวย
Drop, drop me, drop me.
กูไม่มีตังค์เด้อ
The fuck?
<laughs> ทีมเงียบเลย อืม โอเค กูได้ตามกูเก็บ skin ได้ <gasps> ตาขาบอ่าเอาไปหนึ่งดอก เอาไปสองดอก
One enemy remaining.
เออ ก็ช่วงนี้ก็ใกล้วันสงกรานต์แล้ว
Drop him, drop him.
นะช่วงนี้ก็ใกล้วันสงกรานต์ก็ทุกคนก็อย่าลืมที่จะไปเล่นสงกรานต์นะทำให้ถูกกฎนะทุกคนถึงแม้ คนบางคนจะไม่ชอบกฎสงกรานต์ในปีนี้แต่ขอเล่นอย่างระมัดระวังและสนุกครับระวังไม้ระวังมือระวังตัวระวังอวัยวะที่ตัวดีนะครับผม
Screen, screen.
โอ้โหอ่ะกูกูรับเต็มข้อแล้วอ่ะ What the fuck
You can hear me?
Spike down B.
Here. I drop in a smoke.
One enemy remaining.
Three.
สวยเอออ๋อ
Dropping smokes. Wall raised.
แผนได้เพื่อน
Locating target.
Here, spike planted. Back like I never left.
โอ้โหเยอะชิบหาย
Flank left. Flank, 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 flank.
I'm back. You had your fun.
Last player standing.
Three.
สลับปืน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 เม็ดสุดท้าย เดี๋ยว
One enemy remaining.
เออนิดเดียวเท่านั้นเว้ยแม่งนิดเดียวเท่านั้นเว้ยเพื่อนกูรู้มึงทำเต็มที่แล้วกูทำเต็มที่กูได้เท่านี้แหละเพื่อนกูว่าเป็นเพราะเราต้องเล่น Phantom วะแน่ๆแต่เมื่อกี้เราเล่น Phantom เราโหดมากแปะหายแล้ว
Revive, revive. Say, say. Revive me.
Spike down B.
Your duty is not over.
No mistake this time. Reloading. All missiles away.
Last player standing.
สวยเพื่อนตัวเดียวโอ้สวยเพื่อนไม่ตัวเดียวสองตัวนี่หว่าเอาดิยิงปืนมาให้กูด้วยขอบคุณกูต้องการพอดีเลยตัวซ้ายยิงเจ็บทิ้งยิงเข้าไป
Spike down A.
แผนก่อนเพื่อน
Last player standing.
เมาส์มันอะไรโอ้โห จ็อปปิ้งสโมก
This is how it ends.
Nowhere to run.
All missiles away. Grenade is live. One suppressed.
ซ้ายเพื่อนอ้าวทำไมกูยิงมันบ่ตายบ่
Standing.
I shot some.
ทำไมต้องเป็น กู
Last player. Spike down B.
สวยเพื่อน
Last player standing.
เล่นโหดกันมาก ว่าแม่งตานี้แม่งแปลกๆว่ะ
มันโยกอยู่ในฟอร์
One enemy remaining.
ขวาซ้าย
Spike planted. Right here. Healing.
สวยเกิดมาเกิดมา
Your duty is not over.
ครบทุกคนครบทุกคนเว้ยครบทุกคน
Drone going out.
อ๋อโดนไปดิครับ
One enemy remaining.
Your tactics failed.
ไม่สามารถทำได้เพื่อน not energy
One hole, one hole.
Last player standing.
สิบห้าคิวตายสิบแปดเห็นแล้วน้ำตาซึมอ่ะแล้วก็สวัสดีด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามกับผมด้วยบ๊ายบายครับ see you
Bounce on the rhythm, bounce on the rhythm, yeah, yeah, yeah. You gotta make a move to me, baby, move to me, baby, yeah, yeah, yeah. Nah, you know me, I'm not wasting time.